มีนามีรถแล้วหรือยังนะครับซัมเมอร์นี้ไมค์คาร์ช่วยผ่อน สามพัน บาทนานสูงสุดถึง หก เดือน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะฮะก๊อฟไมค์คาร์นะครับกับรายการซื้อนะครับน้องขอร้องนะฮะ วันนี้นะครับมีรถหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นอีโก้คาร์นะฮะแต่ว่ารูปทรงสวยงามมากสีสวยมากนะฮะ มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะจะเป็นการรีวิวรถนะฮะเราพาทุกท่านนะครับมาดูรถ Mitsubishi Attrage นะฮะสีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ นะฮะบอกเลยว่าสวยสง่าเป็นราศีอย่างแน่นอนนะฮะรถคันนี้นะฮะเลขไมล์บอกเลยว่าไม่เยอะนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเลขไมล์บอกเลยว่าไม่เยอะอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวของรถนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาพูดกันก่อนว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะฮะมีนามีรถแล้วหรือยังนะฮะซัมเมอร์นี้นะครับไมค์คาร์ช่วยผ่อน สามพัน บาทนานสูงสุดหกเดือนนะฮะ ไม่ใช่นานสูงสุดหกเดือนสิสูงสุดถึงหกเดือนนะฮะทุกท่านจะได้รับไปเลยนะฮะหกเดือนช่วยผ่อนเดือนละ สามพัน บาท เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้าต้องมีประวัติการผ่อนที่ดีนะฮะไม่มีการล่าช้านะฮะสกอร์ต้องสวยๆเท่านั้นนะฮะเพราะว่านี่เป็นเงื่อนไขจากทางธนาคารนะฮะบอกแล้วนะครับว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางร้านและทางธนาคารกำหนดเท่านั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับร้านเรานะฮะมีโปรโมชั่นดั้งเดิมอยู่แล้วก็คือฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารนะฮะฟรีประกันภัยนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกรถคันนี้ผ่อนไม่แพงนะฮะ หกพัน เจ็ดพัน เท่านั้นเอง ใครอยากดูตัวจริงนะครับ มาดูที่เราได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่สะดวกดูตัวจริง มาดูกับเรานะฮะ มาดูคลิปนี้กับเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านดูเสมือนว่าท่านมาดูด้วยตัวเองนะฮะ มา มาดูกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรกันบ้าง มานะฮะ มาดูกันว่าเจ้า Mitsubishi Attrage สีขาวปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะฮะ มีออปชั่นอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูออปชั่นนะฮะ มาฟังราคากันก่อนนะ ได้ยินราคาแล้วอย่าตกใจนะฮะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จะบอกว่าค่างวดไม่เกิน เจ็ดพัน นะฮะ คันนี้ค่างวดไม่เกิน เจ็ดพัน คิดที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะฮะ ราคานี้คือเรทฟรีดาวน์นะครับ แล้วลูกค้าดาวมาค่างวดจะต้องต่ำลงกว่านี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์โคตรน้อยนะฮะ เลขไมล์หมื่นหกกว่านะฮะ เลขไมล์แค่เพียงหมื่นหกนะฮะ อยากได้มาดูได้เลยนะฮะ อยากเห็นมาดูได้นะฮะ นะครับ มีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะฮะ ไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นหน้า Dynamic Shield นะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตรงนี้ เป็นโครเมียมนะฮะ จะบอกว่าตรงด้านหน้าใกล้เคียงกันทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Xpander นะฮะ Attrage Pajero หรือแม้กระทั่งกับ Triton หน้าเดียวกันหมดเลยนะฮะ ต่างกันแค่รูปทรงแล้วก็ไฟแค่นั้นเองเนาะ รถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวมุกไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านขวานะครับ ใส่แม็กขอบ สิบห้า มาให้เรียบร้อยนะฮะ พร้อมยางซิ่งๆเลยนะฮะ คันนี้มีกันสาดมาให้รอบคันนะฮะ สี่ด้านนะครับ ภาษีหมดเดือนธันวานะฮะ ใช้กันยาวๆนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนช่วงปลายปีเนาะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะฮะ น้ำมันนะครับเป็น เบนซินนะฮะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกระจกไล่ฝ้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ มี เล่นขอบสีดำตรงนี้ แล้วก็จะมีทับทิมด้านล่างนะฮะ สองฝั่งเนาะนะฮะ ภายในนะฮะ สวยงามมาก อ้าว เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะฮะ ใจจุ่มๆ นี่นะฮะ ข้างในนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ลึกด้วยกว้างด้วยนะฮะ ไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่นะครับ รถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ นะฮะ อุปกรณ์แม่แรงชุดซ่อมมีให้ครบนะฮะ เพราะว่ารถเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะฮะ มันจะไม่มียางอะไหล่ให้ในเรื่องของยางอะไหล่ให้นะครับ จะเป็นเครื่องมือแม่แรงชุดซ่อมชุดปะยางให้แล้วกันนะฮะ จะบอกว่าตรงนี้ดูดิใหม่ๆขาวๆเลยนะฮะ รับประกันว่า สวยถูกใจอย่างแน่นอนนะฮะบางคนถามว่าทำไมตรงนี้มันไม่เป็นขาวมุกด้วยล่ะพี่อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นขาวมุกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฝาท้ายเดิมนะฮะกดตรงนี้จิกได้นะฮะถ้าจิกเข้าอยู่นี่นะฮะจิกเข้าอยู่ก็จะของเดิมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะอันนี้ใช้เช็คได้ทั้งฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายนะฮะแล้วก็เส้นตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะเป็นโครเมียม รูปทรงโดยรวมสวย นะฮะ มา รีบพูดไปนิดนึงนะฮะมาดูด้านหน้านี่นะฮะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ นะ นี่ แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะฮะ สวยงามนะฮะ รถคันนี้นะครับไม่มีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยนะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้นะฮะเราแถมให้เป็นกรณีพิเศษได้นะครับขอแค่ เข้ามาคุยกันเท่านั้นพอนะฮะก่อนที่เราจะไปดูในรถนะฮะมาดูด้านข้างก่อนนะฮะตรงนี้มีลำโพงหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำใส่เอกสารต่างๆได้นะครับมือเปิดด้านในเป็นโครเมียมนะฮะแผงประตูเป็นพลาสติก ระบบ อ่าเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับล็อกกระจกนะฮะเปิดกระจกไฟฟ้านะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับมีการลื่นไถลให้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับทุกคนมองดีๆมันจะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar อยู่นะฮะเป็นคาร์บอน Kevlar อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างนอกสวยขนาดนี้แล้วข้างในจะสวยขนาดไหนนะฮะไปไปดูกันเลย มานะฮะหลังจากที่เรา ดูภายนอกไปหมดแล้วนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างมาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะฮะก่อนจะไปดูนะครับขอขายของอีกนิดนึงนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับโปรโมชั่นนะฮะมีนามีรถแล้วหรือยังนะครับซัมเมอร์นี้นะครับไมค์คาช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึงหกเดือนนะฮะใครอยากได้นะฮะ ฟังรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆช่วงต้นคลิปนะฮะถ้าฟังไม่ทันมาฟังตอนนี้เดี๋ยวพูดให้อีกหนึ่งรอบนะฮะโปรโมชั่นนี้นะครับจะเป็นโปรโมชั่นที่ทางธนาคารทำออกมาร่วมกับร้านนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่ทางร้านและทางธนาคารกำหนดเท่านั้นนะฮะ คือหนึ่งนะฮะลูกค้านะครับเอกสารการทำงานชัดเจนนะฮะพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนหรือว่า เจ้าของกิจการมีใบทะเบียนพาณิชย์นู่นนี่นั่นนะฮะเส้นทางการเงินชัดเจนมากๆนะครับสองนะครับลูกค้าต้องไม่มีติดประวัติเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับไม่เคยไม่เคยมีประวัติการผ่อนล่าช้านะฮะสามหรือว่าลูกค้าบอกว่าพี่หนูไม่มีเครดิตเลยนะฮะหนูเกิดมาเนี่ยหนูยังไม่เคยผ่อนของเลยนะฮะเกิดมายี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองปีหนูเพิ่งอยากจะมีรถคันแรกนะฮะแล้วโปรโมชั่นร้านพี่สนน่าสนใจหนูไม่เคยไปยื่นเลยบัตรกดเงินสดบัตรเครดิตหนูไม่เคยมีเลย มาคุยกันได้นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราคุยให้เป็นกรณีพิเศษได้นะฮะมา มาดูที่ตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับเริ่มที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง control ได้เลยปกตินะฮะตัวนี้จะเป็น speakerphone นะครับเป็นตุ่ม speakerphone เนาะเวลารับสายคุยโทรศัพท์ก็กดตัวนี้ค้างไว้แล้วก็พูดได้เลยเนาะแต่ว่าในนี้ต้องเป็นในกรณีที่ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามานะฮะรับสายวางสายผ่านมือถือได้ปกตินะครับเลขไมล์โอ้โหอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะเลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบแปดกิโลอ่ะให้ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ละกัน นะโคตรใหม่นะฮะแอร์ นะครับทางด้านขวานี่คือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะนี่ หมุนได้ขนาดนี้เลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะฮะว่า กระจกปรับและพับไฟฟ้านะฮะ ปรับและพับไฟฟ้ามีการลื่นไถลให้ด้วยนะครับมาที่หน้าจอกันบ้างนะฮะหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบเข็มไม้ปกติเนาะหน้าจอก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารถเป็นอีโคคาร์นะครับระบบอาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวามากมายมาที่ช่องอ่ะเดี๋ยวคอนโซลหน้าก่อนแล้วกันนะฮะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้สองลูก นะครับ มีช่องแอร์แบ็กคู่หน้าให้สองลูกมีช่องใส่ของตรงนี้นะฮะอันนี้อาจจะเป็นช่องวางของก็ได้ไม่ใช่ช่องใส่ของหรอกนี่ นะฮะช่องใส่ของจะเป็นตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างคอนโซลกลางนะครับนี่ตรงนี้ลูกค้าดูดีๆนะฮะ มันจะเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้จะตัดเป็นสีเทา กึ่งกึ่งเทาโครเมียมเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเงาตาแตกขนาดนั้นนะฮะแอร์ตรงนี้ลูกค้าปรับขึ้นลงได้นะครับปรับระดับขึ้นลงได้เนาะปรับระดับขึ้นลงได้โยกซ้ายขวาไม่ได้นะฮะแต่ว่าต้องโยกตัวนี้แทนนี่ตรงนี้โยกได้นะฮะ ตรงนี้เป็นไฟ ติ๊กต็อก นะฮะไฟผ้าหมากไฟฉุกเฉินนั่นแหละมาต่อกันที่มัลติมีเดียนะฮะตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ไม่ไม่มีกล้องถอยหลังอันนี้คือเราใส่เกียร์ถอยหลังแล้วนะนี่นะฮะเราใส่เกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ ไม่มีกล้องถอยหลังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะจ๊ะ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะหน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนได้ด้วยนะฮะนี่เริ่มเลยนะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะบลูทูธเข้าได้เลยตั้งค่าได้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธอะไรได้หมดนะครับภาษามีให้เลือก โอ้โหเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวผมนับก่อนนะน่าจะประมาณสิบ สิบสี่ภาษาถ้าจำไม่ผิดนะเคยนั่งนับอยู่ นะฮะมาทางอังกฤษฝรั่งเศสนะฮะไทยนะฮะดูไบภาษาดัช นะเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสนะฮะอิตาเลียโนนะฮะนี่เยอะแยะมากมายนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับก็น่าจะรองรับคนทุกสัญชาติคนทุกเชื้อชาติแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ภาษาที่มีน่าจะครอบคลุมหมดแล้วอันนี้ก็เป็นปุ่มปรับเสียงอ่าปรับเพิ่มลดเสียงนะฮะ ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็ม นี่เข้าได้นะฮะเวลาจะเลือกคลื่นทำยังไงเหรอพี่นี่เห็นที่พวงมาลัยไหม นะฮะนี่กดตัวนี้ได้เลยนี่ นะฮะกดตัวนี้เลือกคลื่นได้เลยนะฮะหรือว่า จูนหนูอยากจูนเองได้ไหมนี่ เลือกได้นะฮะเสียงไม่ดังเลยเพิ่มได้ นี่ อ่า นะฮะ พอพอพอจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะ จะบอกว่าถ้าลูกค้าอยากได้หน้าจอที่มันมีกล้องเลนถอยให้นะฮะ สามารถติดตั้งได้นะ แต่ว่าลูกค้าต้องเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้นะ ต้องเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android เพราะว่าตัวนี้นะมันเป็นหน้าจอของ Mitsubishi มันจะไม่มี กล้องที่มันสามารถรับคลื่นตัวนี้ได้นะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนยกชุดเลยดีกว่า ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบเนาะนะครับ มันจะได้สามอย่างนะ มันจะรวมกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็หน้าจอนะฮะ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะฮะ ถูกแพงว่ากันไปเนาะ แล้วแต่รุ่นนะครับ ต่อมาที่ระบบทำความเย็นนะครับ Air Condition นะฮะ อันนี้จะเป็นปรับความเย็นนะฮะ ตัวนี้เป็นปรับความเย็นนะฮะ อันนี้ปรับแรงลม นะครับ อันนี้ก็จะปรับทิศทางลม นะฮะ ปรับทิศทางลมว่า อยากได้แบบไหน อันนี้ออกตัวอย่างเดียว อันนี้ก็จะลงมาเท้าด้วย อ่า มันก็จะแบ่งความเย็นลงไปที่เท้านิดนึง แต่ว่าท่านี้ก็คือ นี่ เท้านี่คือเย็นฉ่ำนะฮะ แต่ตัวอาจจะร้อนนิดนึงนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น auto off นะฮะ ฝากถึงลูกค้าทุกๆท่านนะฮะ ที่ใช้งาน auto off อยู่ แล้วก็ขี่ไปแล้วรู้สึกว่า รถมันจอดติดไฟแดงแล้วดับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ อันนี้คือเดี๋ยวลูกค้าดูที่หน้าจอนะนะฮะ อ่า อันนี้เปิดอยู่นะฮะ ถ้าเราจะปิดนะครับ เราก็กดที่ auto off ได้เลยนะฮะ นี่มันก็จะขึ้น off ตัวนี้ นะฮะ ถ้าเราปิดใช้ปุ๊บ เวลาเราจอดติดไฟแดงมันก็จะไม่ดับนะฮะ อ่า ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นระบบช่วยประหยัดน้ำมันแล้วกัน เป็นระบบช่วยประหยัดน้ำมัน นะฮะ แล้วก็จะมีนะฮะที่เสียบสาย ยู เอส บี ให้นะฮะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบหัวแปลง สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ในกรณีแบบว่าอยากเสียบกล้องหน้ารถ หรือว่าอยากเสียบสายชาร์จบงชาร์จแบตนะฮะ ตัวนี้ไม่มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับลูกค้า เพราะว่ามันมี บลูทูธเนาะ ลูกค้าก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ระบบ เกียร์นะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะไปเกียร์มาตรงนี้ก่อนดีกว่า ช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ สามารถใส่แก้วน้ำไม่สูงมากได้สองใบเนาะ อาจจะเป็นแก้วเซเว่นแก้วเล็กๆ อันนี้อาจจะได้นะครับ สองใบเนาะนะครับ แล้วก็เกียร์ จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันได นี่ อ่า ลูกค้า มันจะเป็นแบบกึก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 อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าแบบนี้จะดีสำหรับคนที่เพิ่งหัดขับรถเนาะ เวลาเวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันก็จะลงมาแค่นี้ล็อกเดียว นะครับ ลูกค้าอยากใส่เกียร์ว่าง ลูกค้าก็ลงมาแค่ล็อกเดียว อ่า อยากใส่เดินหน้าก็เดินได้ล็อกหนึ่งเนาะ อยากขี่ให้มันเป็นเร็วนิดนึงก็ดันไปเกียร์สปอร์ต อ่า แค่นี้เองนะครับ เนาะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็มี ชิปล็อก นะฮะ shift lock อันนี้ ใช้ในกรณีเวลาลูกค้าเอารถไปจอดห้างหรือว่า อะไรต่างๆที่เราไปจอดซ้อนคันแล้วให้คนเขาเข็นรถเราได้นะฮะแล้วก็จอดเพราะว่าโดยปกติถ้าเราใส่เกียร์ว่างเนี่ย มันจะ ดันไม่ได้มันจะดับเครื่องไม่ได้นะฮะ แล้วก็อย่าอย่าลืมนะฮะลูกค้าใส่เกียร์ว่างปุ๊บต้องเอาเบรกมือลงด้วยนะฮะ อย่าดึงเบรกมือเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะ ดันไม่ได้นะฮะเหมือนเดิมอย่างที่บอกเหยียบเบรกนะฮะยกขึ้นนิดนึงนี่กดลงง่ายๆนะฮะเวลาดึงก็ดึงให้สุดนะครับนี่อ่ะแค่นี้เองเวลาดึงก็ดึงไม่ต้องไปดึงอย่างนี้นะไม่ต้องไปแบบโอ้ไม่ต้องอย่างนี้นะไม่ต้องนะ ดึงนี่ดึงให้สุดไปเลยนะฮะมันไม่พังนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะสามารถใส่แก้วยาวๆได้หนึ่งแก้ว นะครับ ลูกค้าจะยาวมาสักนี่เลยก็ได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนี่ มีที่วางแขนให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ ขับรถไม่เมื่อยนะฮะอยากมีที่วางแขนนี่ รองแขนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังอีกเล็กน้อยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะฮะไปไปดูด้านหลังกันดีกว่า มานะฮะ คุยกันมาตั้งนานลืมพูดถึงเรื่องเบาะ นะฮะลืมพูดถึงเรื่องเบาะเอาเบาะก่อนแล้วกันเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะลูกค้าสังเกตดีๆนะครับลายมันน่าสนใจมากนะมันเหมือนกับแบบว่าเป็นลายขีดไขว้ไปไขว้มานะฮะมันน่าสนใจนะฮะลายนี้ก็เออดูดูแปลกๆตาดีนะฮะแล้วก็ ตรงนี้สังเกตดีๆนะฮะมีที่เกี่ยวของให้ด้วยทั้งสองฝั่งอันนี้เพิ่งเคยเจอนะฮะเพิ่งเคยเจอนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีที่ใส่คาร์ซีทนะแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะวางได้นะฮะเบาะตัวนี้พับได้นะครับมันก็จะมีที่พับอยู่ด้านในตัวนี้นะฮะเป็นตัวพับเบาะ นะครับเป็นตัวพับเบาะ ดูด้านข้างประตูนะฮะตรงที่มือปิด จะเป็นคาร์บอนเคฟลา สวยงามมาก นะฮะสวยงามมากๆก็ถือว่าเป็นดีไซน์ดีไซน์หนึ่งเนาะที่ทางวิศวกรเขาออกแบบมานะฮะแล้วก็นี่มีที่เก็บเอกสารแต่ว่านี่อาจจะไม่ได้ลึกมากนะฮะอาจจะเก็บได้เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะนะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วก็อย่าลืมนะฮะเรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีนามีรถแล้วหรือยังนะครับซัมเมอร์นี้นะครับไมค์คาช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึงหกเดือนอย่าลืมนะครับแล้วมาเจอกันไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง มานะฮะหลังจากที่ดูภายในไปแล้วภายนอกไปแล้วเหลือห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ดู นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูว่ารถไซส์เล็กๆประหยัดน้ำมันแบบนี้นะฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องสามสูบนะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ ห้องเครื่องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมทุกตัวนะครับไม่มีขยับนะฮะเน้นย้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะอย่างที่เราแจ้งไปนี่ ถ้าจิกเข้านะฮะก็เป็นขอบยางตัวนี้มันจะเป็นขอบยางนะฮะมันก็จะมาถึงช่วงนี้นี่ แล้วก็จะมีเว้นร่องนี้ไว้นิดนึงแล้วก็ลากยาวไปเลยนะฮะฝากระโปรงนะครับเดิมฉนวนกันความร้อนเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะดูได้เลยนะฮะนี่นะครับน็อตเดิมนะฮะอันนี้อาจจะมี สนิมกินหัวบ้างเล็กน้อยนะฮะไม่ใช่สนิมสิมันเหมือนกับแบบว่าเป็นเศษอะไรเปื้อนๆนะฮะ เนาะแบตเตอรี่นะครับเราเช็คแล้วนะครับถ้าค่าอ่อนกว่ามาตรฐานเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะฮะเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนาะทำความเร็วได้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้ถือว่าหวือหวามากนะครับก็อัตราการเร่งนะครับในช่วงต้นอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะอีโก้คาร์นะครับมันจะเน้นย้ำในเรื่องประหยัดน้ำมันเนาะ เบ้า หัวโช้คนะฮะนี่ ใหม่กริป น็อตไม่มีขยับสักหนึ่งตัวนะฮะเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครนะฮะที่ อยากได้รถคันนี้นะฮะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะฮะอยากดูตัวจริงมาดูได้ที่ร้านของเราเลยนะฮะ และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับโปรโมชั่นนะครับมีนามีรถแล้วหรือยังนะครับ ซัมเมอร์นี้นะฮะไมค์คาร์ช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึง หก เดือนนะฮะใครอยากได้โปรโมชั่นนี้เข้ามาดูมาคุยมาจองที่ร้านได้เลยนะครับแล้วมาพบกันที่ร้านได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรถ Mitsubishi Attrage สีขาวคันนี้นะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันต่างๆระบบต่างๆนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะฮะรูปทรงสวยงามได้ล้อแม็กซิ่งๆไปเลยนะฮะบอกแล้วนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะฮะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งก่อนปิดรายการมีนามีรถแล้วหรือยังนะครับซัมเมอร์นี้นะฮะไมค์คาร์ช่วยผ่อน สามพัน บาทนานถึง หก เดือนนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ทางร้านและทางธนาคารกำหนดเท่านั้นนะฮะสำหรับใครนะที่อยากรู้ว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะครับร้านของเรานะฮะอยู่ที่ถนนสุขุมวิทปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยา แปดสิบห้า นะฮะร้านของเรานะถ้าลูกค้ามาจากทางสัตหีบนะครับลูกค้าสามารถไปยูเทิร์นแยกเทพประสิทธิ์ได้เลยนะฮะแล้วก็ตรงมานะครับเลยเมกาโฮมใหม่มาประมาณหนึ่งร้อยเมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับถ้าลูกค้ามาจากทางนาเกลือนะครับหรือว่าศรีราชาเนาะลูกค้าตรงมาอย่างเดียวได้เลยนะฮะ ตรงอย่างเดียวตรงมาเรื่อยๆนะครับผ่านพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้นะฮะ ลอดอุโมงค์ขึ้นมานะฮะ โผล่ พัทยาใต้ติดไฟแดงเทพประสิทธิ์นะครับแล้วก็ลูกค้าตรงมาเลยเมกาโฮมใหม่มาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเช่นเดียวกันนะฮะร้านของเราอยู่ทางซ้ายมือนะครับร้านของเรานะมีรถให้ท่านเลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบหลากหลายแบรนด์นะไม่ว่าจะเป็น sedan hatchback เอส ยู วี กึ่ง เอส ยู วี นะฮะหรือแม้กระทั่งรถคอกเราก็มี รถคอกรถตู้ทึบเนี่ยเราบอกเลยว่ามีให้ครบทุกรุ่นจบที่ร้านนี้ร้านเดียว ร้านของเรามีรถรุ่นอะไรบ้างนะฮะไม่ว่าเป็น Toyota Honda นะฮะ Isuzu Suzuki Nissan นะฮะ Mitsubishi โอ้โหมีทุกรุ่นนะฮะมียันเบนซ์นะฮะรถยุโรป Mercedes-Benz ร้านเราก็มีนะฮะรับจัดหารถยุโรปตามที่ท่านต้องการนะฮะล่าสุดนี้ที่เพิ่งปล่อยไปก็จะเป็น Volkswagen นะฮะ สวยงามมากนะฮะเป็นรถเต่าเนาะนะครับก็ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะร้านของเรานะครับมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะฮะฟรีจัดฟรีโอนนะฮะฟรีประกันภัยให้เรียบร้อยนะฮะ ซื้อเงินสดมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะฮะโอนให้ฟรีไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้านของเรานะครับคุยกันที่ราคาไหนจบที่ราคานั้นเลยนะฮะไม่มีเก็บเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะร้านของเรานะฮะก่อนจากเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีวันหยุดนะฮะแต่ว่าเดือนหน้าจะมีวันหยุดนะครับหยุดสงกรานต์ห้าวันนะฮะร้านของเราหยุดสงกรานต์ห้าวันนะฮะใครที่อยากได้รถก่อนสงกรานต์ใครอยากได้รถไปใช้ก่อนสงกรานต์รีบๆเลยนะฮะรีบๆเลยเอาให้ทันนะฮะช่วงนี้เวลายังพอมีนะครับยังยังจัดได้อยู่ยังทันอยู่นะฮะแล้วก็ ฝากช่องทางการติดต่อของร้านไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อของร้านเรานะฮะจะมีที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้เลยคือ YouTube นะครับจะมีเป็น Facebook นะฮะ TikTok อันนี้เราก็จะมีไลฟ์ทุกวันนะฮะสลับว่าเที่ยงบ้างเย็นบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ Instagram นะฮะเว็บไซต์ต่างๆเนาะพวกแบบวันดูคาอะไรพวกนี้สามารถเข้าไปดูได้นะครับเว็บไซต์ร้านอะไรพวกนี้เนาะนะฮะแล้วก็จะเป็น ไลน์ ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นไลน์ส่วนตัวเซลล์ไลน์ร้านได้หมดเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเรานะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นใครมารีวิวนะฮะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีแล้ว
ต้อง ไม่ค่ะเราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ นางฟ้า อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ ตามหา